สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กชายจ้าครับ หนูชื่อน้องข้าวตูค่ะ นี่คือรายการสนามเด็กเล่นค่ะ เล่นกันเถอะงั้นเราเล่นกันเถอะ ก็ดีนะ เราชอบเล่นเพราะเราชอบเล่น ตัวที่สุดแล้ว ที่สุดแล้วพี่ตูร้อนจัง ร้อนนะ ไปทะเลกันดีกว่า อ๋อก็ดีก็ดี เย้ แต่พี่ยังไม่มีชุดว่ายน้ำอ่ะ ไปซื้อดีกว่า ดี เย้ พี่ตากล้องคะพาไปซื้อชุดว่ายน้ำหน่อยค่ะ เย็นจังเลยเนาะน้องจ้าเนาะใช่พี่โอตูเย็นจังเลย พี่ว่าพี่อยากได้ตีนกบสักอันพี่ตูใช่อยากได้เป็นปลาดำน้ำจัง เราอยากจะไปทะเลกันค่ะพี่ช่วยแนะนำให้เราหน่อยได้ไหมคะพี่ช่วยแนะนำให้พวกเราหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะกำลังมองหาฟินอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ฟินที่นี่จะมีสองแบบนะคะใช้สำหรับดำผิวน้ำใช่ไหมคะคือ snorkeling ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขาอยากได้
ต้องลองนะคะเดี๋ยวพี่ให้ลองนะคะ
ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวมาลองเลยค่ะมาลองทั้งสองคนเลยนะคะ
เสื้อตูถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าเลยค่ะถอดถุงเท้าด้วย
พี่ถอด แต่อยากใส่ถอดเลยถอดเลย
สองข้างเลยค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ได้ไหมคะ อันนี้จะไม่มีวาล์วตัวนี้จะมีวาล์วนะคะ
วาวคืออะไรเหรอคะ
วาล์วก็คือถ้ามีวาล์วถ้าน้ำเข้าตรงนี้เราเป่าตรงนี้ปุ๊บ น้ำก็จะออกตรงนี้เลย อันนี้คือข้อดีของ snorkel ที่มีวาล์วนะคะดีไหมคะ
ดีครับ
โอเค ก็เดี๋ยวดูหน้ากากกัน
แล้วอันเนี้ยถ้าเกิดน้ำเข้ามันจะทำยังไง
หน้ากาก อันนี้ก็จะไม่ออกค่ะอันนี้ก็จะน้ำเข้าเราต้องเทอย่างนี้อย่างเดียวเลย
ไม่เอา
อันนี้คือข้อแตกต่างถูกไหมคะ ก็ต่อไปก็เป็นหน้ากากหน้ากากอยู่ตรงไหน อ่ะเดี๋ยวลองใช้ให้ดู นะคะ
หายใจไม่ออก
ต้องหายใจทางปากนะคะ
รู้สึกยังไงก็ไม่รู้ <laughs> มันเจ็บอย่างเงี้ย
อ่ะลอง โอเคไหมคะ โอเค อ่ะโอเคได้อีกแล้วคนหนึ่ง เวลาใส่หน้ากากต้องหายใจทางปากนะคะ หายใจทางจมูกแล้วฝ้ามันจะขึ้นจะทำให้เรามองไม่เห็น มีดไว้เวลาเรามีเจอแหเจออะไรใต้น้ำเนี่ยเราก็ตัด
มาพันกันเหรอคะ
ค่ะ ตัดออกจากบางทีมันจะไปค่อม ปะการังสวยๆอย่างเงี้ยเราก็ตัดออก อันนี้คือ safety sausage ค่ะ
ไม่รู้เหรอคะ
ค่ะ ไว้เวลาเราลงใต้น้ำเนี่ย
โอชี
ไม่ได้ขี่ <laughs> ไม่ใช่ banana boat <laughs> เวลาลงใต้น้ำเนี่ย
อะไร
ถ้าเราจะขึ้นมาเนี่ย เราเอาลมใส่ตรงนี้แล้วนี่ก็จะพุ่งขึ้นมา
อ๋อแล้วก็เกาะไว้เหรอคะ
เรือก็จะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน เขาก็จะมารับเราได้ถูก
อ๋อ อันนี้แล้วค่ะ
ก็จะดำน้ำลึกก็จะใส่เสื้อแบบนี้ ก็จะใส่ wetsuit เนี่ยค่ะ
วัสดุคืออะไร
wetsuit
เป็นเครื่องมือเหรอคะ
คือตัวนี้ค่ะ คือเสื้อใช้สำหรับดำน้ำ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ดึง นี่อะไรเนี่ย ปั๊มลมเหรอคะ
อันนี้คือ dump valve ค่ะ อันนี้คือ dump valve เวลาที่เราจะปล่อยลมเนี่ย เรากระตุกแล้วลมมันก็จะออก
ลมอะไรเหรอคะ
แล้วเราก็จะลง ลมที่อยู่ในเสื้อ
มัน
ลมที่
ก็จะออกแล้วลงก็ลง
เหมือนเคยดำเลยนะเนี่ย เก่งจังเลย อันนี้เวลาเราลงอะค่ะ เราก็ปล่อยตรงนี้ออก แล้วก็กระตุกตรงนี้ มันก็จะลง มันก็จะออก ค่อยๆลง ลงลงลงเรื่อยๆ แล้วพอเราอยู่ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็เอาลมเข้า เพื่อที่จะให้พยุงการลอยตัว
แล้วเสื้อมันจะพองขึ้นมานิดนึงเหรอคะ
เสื้อนี้จะไม่พองค่ะ แต่ตัวนี้จะพอง
แล้วอันนี้มันมีเหมือนกันเหรอคะ
อันนี้มีทำงานเหมือนกับตัวนี้ค่ะ กระตุกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ที่หนึ่ง แล้วลมมันก็จะออก
อ๋อแล้ว ลมมันจะออกตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ลมจะออกจากเสื้อ ลมจะออกจากเสื้อแล้วเราก็ค่อยๆจมลงจมลงเรื่อยๆ
อ๋อถ้า แล้วเวลาอยากจะลอยไหนก็ดึงมา
เวลาเราอยากจะลอยเราก็เอาตัวนี้ อันนี้เข้าออกเราก็กดตัวนี้ลมก็จะค่อยๆเข้า
แล้วลมที่หายไปมันอยู่ในน้ำหรือว่าเก็บไว้ในไหนเหรอคะ
ลมที่หายไปมันจะออกไปในน้ำค่ะ
แล้วเราจะเอาลมได้จากที่ไหนเหรอคะเวลาอยู่ใต้น้ำ
จากถังอากาศตัวนี้ค่ะ ถังอากาศตัวนี้เราจะจุ 200 บาร์นะคะ ต่อดำน้ำ1ครั้ง ก็เวลาเราขึ้นมาปุ๊บ หลังจากดำเสร็จเราขึ้นมาผิวน้ำเราก็เอาลมเข้า อย่างเงี้ย เอาลมเข้า ก็จะพองเราก็จะลอยตัว เราไม่ต้องอะไรเลย ก็ลอยตัวในน้ำเลย
เจ๋งมากเลย โอเค เราไปซื้อเครื่องมือไหนกันต่อเหอะ ไป พี่ตูซื้ออีก ครีมกันแดดไงเดี๋ยวดำ พี่ตูต้องใช้อย่างนี้ ของพี่ต้องแบบนี้ ชื่อตูสายไปแล้วดำแล้ว
เอาละ
ขอครบยังพี่ตูครบแล้ว แล้วเราจะไปที่ทะเลกันไหม ไปแน่นอน เย้ ในทะเลเป็นงี้นะ นี่มันสนามหลวงนี่นา พี่ตากล้องขา
อ่ะต่อเข้าคัดนี้อ่ะ
ทำไมพาพวกหนูมาที่นี่อะคะ
ก็พี่จะพาไปรับลมร้อนไงครับ เนี่ยแหละครับพามาตากอากาศรับลมร้อน
เอ๊ะทะเลมันก็ตากอากาศเหมือนกันไม่ใช่หรอคะ
ก็ มาเล่นว่าวก็เหมือนกันนะครับมาเล่นว่าวรับลมร้อนครับ
อ้าวแต่ที่หนูบอกนี่มันลมทะเลนะคะ พี่ตู พี่ตูเราไปเล่นว่าวกันเถอะ ก็ดี เราหันหลังพี่ตู เย้เล่นว่าว พี่ตู
<laughs>
ชักงูด้วยนะคะเอาชักงูอ่ะ
จะซื้อเหรอครับ
ถ้าไปอยากได้ว่าวแบบนั้น สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ว่าวงูทำยังไงเหรอครับ
อ๋อว่าวงูเหรอคะว่าวงูก็ต้องอันดับแรกต้องไปหาไม้มาก่อน หาไม้ไผ่มาก่อนเข้าใจไหมลูก หาไม้ไผ่เสร็จแล้วเราก็มาวัดขนาด ให้ได้ขนาดปีกกับขนาดอก นะ ขนาดปีกกับขนาดอกเสร็จแล้วเราก็ผูกให้เป็นรูปเป็นร่าง พอผูกเป็นรูปร่างเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมีตัวว่าวอยู่สกรีนไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็แปะเข้าไป
ลุงครับ
ครับ
แล้วว่าวผีเสื้อ
ผีเสื้อเหมือนกันลูกเหมือนกัน เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ก็คือมาหาไม้มา
แล้ว
ไม้ไผ่
ว่าวแบบนี้ทำยากไม่นาน
ว่าวที่ทำยากที่สุด ก็ไม่มียากนะเพราะลุงทำมาเกือบ30 ปีมันก็ไม่ยาก แต่ถ้าคนทำไม่เป็นก็จะทำยาก
แล้วว่าวจุฬาทำยังไงล่ะครับ
อ๋อของคุณลุงทำไม่เป็นครับ ถ้าคุณลุงไม่ได้หัดทางนี้ครับหัดแต่ว่าวงูว่าวอีลุม ผีเสื้อ ว่าวจุฬาผมพูดจริงๆนะผม ไม่ได้สูตรมาฮะ
อ๋อ
เพราะว่าพวกนี้ต้องมีสูตร
ครับ
เมื่อก่อนมีคนจะสอนผมผมไม่เอา เพราะว่าจุฬาทำตัวหนึ่งนี่เท่ากับผมทำว่าวเป็น100
อ๋อ
ตัวแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้ววันนั้นพี่ตากล้องก็พาเราไปพบกับคุณลุงกบิน ควสุดหรือคุณลุงต้อย ผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้จริงๆวันนั้นคุณลุงต้อยบอกเราว่าว่าวจุฬาของไทยนั้นทำจากไม้ไผ่สีสุกประกอบจากไม้ไผ่5 ชิ้น 1 ชิ้นคืออก 2 ชิ้นคือปีกอีก2 ชิ้นคือส่วนของขากบ วิธีทำคือเหลาไม้ไผ่ส่วนอกให้กลมเสมอกัน แต่ส่วนของปีกและขากบต้องเรียวและเล็กลง เมื่อได้ไม้5 ชิ้นแล้ว นำชิ้นส่วน มาประกอบกันวัดตามสัดส่วนโดย แบ่งส่วนอกเป็น4 ส่วน และ2 ส่วนช่วงกลาง ให้แบ่งครึ่งมัดกับส่วนปีก และขากบจะ มัดติดกับบริเวณเกือบกึ่งกลางของปีก แต่ต่ำลงมาเล็กน้อย มัดด้วยเชือกเงื่อนตะกรุดเบ็ดทั้งหมด เพื่อเลื่อนปรับความแน่นได้และขึงให้เป็นตารางบน โครงเพื่อกันว่าวขาดเวลาลม ตีแรงๆค่ะ เมื่อได้เป็นโครงว่าวแล้วก็แปะด้วยกระดาษว่าวสีขาว ติดให้เลยขอบไม้มาแค่ครึ่งก็พอนะคะ เพื่อโชว์เนื้อไม้และผูก ซุง บริเวณช่วงกลางปีก ซุงก็คือเชือกที่ผูกระหว่างตัวว่าวกับเชือกป่านนะคะ แค่นี้เราก็ไปบินกันได้แล้วล่ะค่ะ ตูไปเล่นยังอ่ะถามคุณลุงดิคุณลุงคะไปเล่นหรือยังคะ
ไปสิไป
ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชมคะ หลังจากได้ชมรายการทั้งสองช่วงไปแล้ว ช่วงนี้มีคำถาม ถามว่า ระหว่างไปว่ายน้ำกับไปเล่นว่าวเกี่ยวข้องกันอย่างไร 1. ลมบก ลมทะเล 2. ลมร้อนลมว่าว 3. ลมเพลมพัด โทรมาที่ 1900 1900 43 ท่านที่ตอบถูก มีสิทธิ์ได้รับว่าวจุฬา1ตัว สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สัปดาห์หน้าพบกับพิธีกรอีก2คนนะคะ สวัสดีค่ะ